สำหรับเช้าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ไม่ดี สำหรับ Bitcoin นะครับก็เรียกได้ว่า หลายคนน่าจะกังวลอยู่พอสมควรนะแต่ผมคิดว่ายังไงแล้ว เราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้กันแน่นอนนะครับผมรวมถึงผมมีข่าวสารของโปรเจกต์ไทยด้วยนะครับเรียกได้ว่ามูล เติบโตขึ้นอย่างรุนแรงหลังจากที่มีข่าวนี้นะครับก็คิดว่าเพื่อนๆชาวคริปโตในไทยน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะสวัสดีทุกๆคนในยามเช้าวันหยุดวันนี้ด้วยนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกัน ขอเวลา2วินาทีกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ ทำ pattern inward head and shoulder นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง pattern ที่เป็น bullish เนาะหน้าตาก็จะประมาณแบบนี้ก็คือจะมีไหล่ซ้ายหัว มีไหล่ขวานั่นเองนะครับผมก็มี neckline ก็ว่ากันไปเนาะตอนนี้มัน break neckline ขึ้นมาแล้วแหละ แต่ก็มีโอกาสที่จะไป retest neckline อีกรอบหนึ่งก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าจะ ลงไป retest จริงหรือไม่แล้วก็ถ้า retest มันจะอยู่ราวๆสัก 40,000 ต้นๆนะครับผมก็ต้องรอจับตาถ้ามันลงไปเนี่ย มันจะ ไปหยุดได้ที่ตรงนั้นหรือเปล่าเนาะแล้วมันจะเด้งกลับขึ้นมา ทะลุ high เดิมได้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอจับตาเนาะซึ่ง target ก็อยู่ราวๆ 61,000 นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันซึ่งก็ไม่รู้ว่ามุมมองนี้จะถูกหรือว่าจะผิดเนาะไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เพื่อนๆเอาข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณากันเอาเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นชาร์ต daily นะเราลองไปตีกราฟกันได้นะครับทำ inward head and shoulder เรียบร้อยแล้วนั่นเองอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง T Analyst นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับผมขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเพื่อนๆชาวคริปโตเนาะโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข่าว เกี่ยวกับโลกคริปโตแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องในการ adoption หรือว่าในการเริ่มใช้งานในโลกคริปโต ที่นับวันเริ่มได้อย่างมีเยอะเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับล่าสุด Off-White ผมก็จะว่าน่าจะเป็นแฟนเขาเรียกว่าอะไร มีใครเป็นแฟนๆแบรนด์นี้หลายๆคนประมาณนั้นนั่นเองครับถือเป็นแบรนด์ดังระดับโลกเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ accept หรือว่ารับชำระ สินค้าของเขาด้วย cryptocurrency ในสาขาแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้ รับทั่วโลกนะมีแค่บางสาขานะครับโดยเริ่มต้นที่3ประเทศก่อนนะครับก็คือจะมีฝรั่งเศสลอนดอน มิลานนะครับขออภัยปารีสลอนดอนมิลานนะครับผมก็ถือว่าเป็น3 location ใหญ่ๆเนาะแล้วก็เหรียญที่เขาจะรับนะครับผมก็คือ Bitcoin Ethereum Ripple USDC อันนี้มี Stablecoin ด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ มาแล้วหรือเปล่า หรือว่าอนาคตเราอาจที่จะได้เห็น ร้านค้าเจ้าใหญ่เจ้าดังๆเริ่มที่จะทำแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอจับตาว่าเป็นแบบนั้น เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าผมจะให้ผมกาวหรือว่าจะให้ผมเดาก็ ถ้า Apple มานี่น่าจะคึกคักนะครับผมเพราะว่าทีมคุกเขาก็ถือ cryptocurrency เอาไว้บางส่วนด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าถ้า ไม่รู้สิผมคิดว่าน่าที่จะมีวันนั้นนะซึ่งถ้า Apple เข้ามาเข้าร่วมมาแล้วบางอย่างน่าที่จะทำให้เกิดความคึกคักได้มากๆนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับต่อให้ Apple จะเข้าหรือว่าไม่เข้ายังไง Bitcoin ก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับผมมันก็โตไปในสิ่งที่มันเป็นของมันอยู่แล้วเนาะ Bitcoin ไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคริปโตก็เริ่มที่จะลามไปในวงการอีคอมเมิร์ซเพิ่มมากขึ้นเนาะอย่างเมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันถึงเรื่องของ การซื้อขายสินค้าแบรนด์เนมถูกต้องไหมครับแล้วก็ไม่ได้มีแต่แค่ Off-White เนาะเรียกได้ว่าเริ่มที่จะมีกรณีแบบนี้ในการใช้บัตรเครดิตรูดแล้วก็ได้รับ cashback เป็นคริปโตหรือว่าเป็นบิตคอยน์ที่เพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราสังเกตดูเนาะบัตรของ BlockFi เนี่ยก็ได้ทำแบบนี้ในการจับมือกับ Visa แล้วก็ให้คนไปรูดแล้วก็ได้ cashback เป็น Bitcoin แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีในส่วนของตัว PayPal ที่ใช้ในตัว Venmo ที่จะให้ลูกค้า จ่ายเงินแล้วก็ได้รับ cashback แล้วก็เอาไปซื้อหรือว่าเอาไปแลกเหรียญคริปโตต่างๆได้นั่นเองผมคิดว่าอนาคต เราน่าจะได้เห็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อลองนึกสภาพถ้าเราเอาบัตรเครดิตเราที่เราใช้อยู่ประจำโอ้โหแทบจะทุกวันนะเนาะ 3% มันมาเป็นบิตคอยน์ <laughs> โอ้ work เลยนะสมมติถ้าผมแบบที่จ่ายเดือนละแสนเฮ้ย 3,000 บิตคอยน์เข้ามาเนี่ยแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งแรงจูงใจที่สำคัญมากๆก็ไม่รู้ว่าในไทย จะมีแบบนี้ ได้บ้างไหมอะไรแบบนั้นนะก็ลองจับตาว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีเนี่ยผมคิดว่า แฟนๆชาวคริปโตน่าจะชื่นชอบกันมากๆแล้วก็น่าที่จะดึง ลูกค้า ชาวคริปโตไปได้อยู่พอสมควรเรียกได้ว่าวัยรุ่นแทบจะเยอะนะประมาณนั้นนะผมคงจะไม่สามารถที่จะเหมารวมได้เนาะแต่ก็คิดว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบ service แล้วก็บริการแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข่าวไม่ดีกันบ้างนะครับผมสำหรับที่ทางยุโรปเนาะซึ่ง ก็ได้มีผลโหวตนะครับผมสำหรับในเรื่องของKYC ตัว Unhost Wallet หรือว่าตัว แบบ MetaMask เป็นกระเป๋าเงินอะ ที่เราใช้ Decentralized Finance อะไรแบบนี้หรือว่าโลก DeFi อะ จะต้อง KYC ด้วยนะครับผมอันนี้ เพิ่งที่จะโหวตเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่คือผมไม่รู้ว่าเขาจะกำหนดบังคับใช้เมื่อไหร่นะแล้วก็จะบังคับใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะยกเลิกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่า มันยังไม่ได้มี การ ประกาศหรือว่าการที่แบบบังคับใช้จริงอะไรแต่อย่างใดนะต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าถ้าบังคับใช้จริงแล้วเนี่ย รูปแบบมันจะเป็นยังไงนะแต่ก็นี่ถือว่าเป็นผลโหวตที่โหวตเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีละกันสำหรับโลกของคริปโตนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในเนื้อข่าวนะครับผมก็ ราวๆรู้สึกจะ 1,000 ยูโรมั้ง1,000 ยูโรขึ้นไปนะครับถ้าใครมีการทำ transaction 1,000 ยูโรขึ้นไปสำหรับกระเป๋า MetaMask หรือว่ากระเป๋าที่อยู่ใน Decentralized Finance น่ะจะต้องรายงาน ด้วยนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่โซนยุโรปก็เริ่มที่จะมีกรณีแบบนี้เช่นเดียวกัน ยังไงก็ต้องรอจับตานะว่าผลจากการบังคับใช้จริงๆจะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งคุณเบน อาร์มสตรองนะครับ CEO ของ Coinbase ก็ได้ออกมาแซะๆนะหรือว่าออกมาแสดงทีท่าไม่ค่อย ปลื้มแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ที่ทางยุโรปนะครับเขาก็ได้บอกนะว่าการที่ทางยุโรปออกมาในเรื่องของกฎหมายแบบนี้นะครับผมมันคือ เรื่องที่เหมือนแบบต่อต้านนวัตกรรมโลกอะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อต้านความเป็นส่วนตัวซึ่งมันไม่ควรเลยนะครับแล้วก็ มันเป็นการ เลือกปฏิบัติหรือเปล่านะครับผมประมาณนั้นเนาะถ้าเทียบกับในเรื่องของเงิน fiat ซึ่งเขาก็ให้เราลองนึกภาพดูนะครับสมมติว่าถ้าเราโอนตังไปหาญาติคุณนะประมาณ 1,000 ยูโรหรือว่าสัก 30,000 กว่าบาทอะ 40,000 อะไรแบบเนี้ย คุณต้องรายงานต่อเจ้าหน้าที่ทุกครั้งเวลาที่คุณทำแบบนี้ก็อาจจะแปลกๆอยู่พอสมควรนะครับในแง่ของการใช้งานจริงเนาะแต่ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าการบังคับใช้งานจริงอย่างที่บอกไปว่ามันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็ถือว่าชาวคริปโตหัวร้อนอยู่พอสมควรเหมือนกันซึ่งมันก็ขัดเหมือนกันเนาะโอ้โหจะต้องรายงานแล้วก็มันก็แบบ นะก็ว่ากันไปนะครับผมก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่าจะยังไงนะครับผมสำหรับในกรณีนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ทำให้เมื่อวานนี้ถ้าเราจำกันได้ตอนช่วงเช้าๆเรียกได้ว่า drop ลงไป <laughs> ราคา drop ลงไปอยู่ 2-3% เนาะสำหรับ Bitcoin ในช่วงนั้นนะครับผมก็ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆชาวคริปโตทุกๆคนซึ่งสำหรับผมคิดว่าข่าวนี้มัน คือผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปประมาณนั้นหลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะเทขายไปแล้วหรือว่าหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะโดนอะไรหรือเปล่าโดนระงับอะไรหรือเปล่าแบบเนี้ยผมคิดว่า แล้วมันจะผ่านไปประมาณนั้นนะเพราะว่าเหตุเกิดหรือว่ากรณีแบบนี้การควบคุมต่างๆมันมีมา มีความพยายามมาอยู่อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ผ่านกันไปได้หรือว่าชาวคริปโตก็ผ่านมันไปได้ทั้งนั้นนะครับผมซึ่งก็ผมก็เลยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวคริปโตว่าใจเย็นนะครับผมดูกันไปยาวๆเนาะเผื่อถ้าใครทำทีทำท่าว่าอยากจะขายอยู่นะครับผมซึ่งก็ ผมยังจำได้เลยเนาะสมัยนั้นที่ผมเข้ามาสนใจคริปโตในตอนปี 2016 ถ้าเราดูอีเมลตอนนั้นสมัยนั้นมันเป็น BX กันเนาะก็ซื้อๆขายๆนะครับซื้อๆขายๆ คือเท่าที่ผมลองดูในอีเมลแล้วก็ย้อนกลับไปดูในการทำธุรกรรมเนี่ยมันก็เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ2 Bitcoin 1 Bitcoin อะไรแบบเนี้ยคือถ้าเราดู ผมซื้อ 0.7 Bitcoin หมื่นเดียวอ่ะเพื่อนๆ10,000 บาทนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมดู1.1 บิตคอยน์ 17,000 อ่ะ โอ้โหแล้วตอนนั้นปี 2016 อันนี้ผมก็ถอน 7.1 บิตคอยน์ปี 2016 ซึ่งผมก็เลยมาดูเฮ้ยตอนนั้นสมมติถ้าเราศึกษามันจริงๆอ่ะเราไม่ออกไปซะก่อนตอนปี 2016 เนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นช่วงเวลาคุกรุ่นเลยนะสำหรับบิตคอยน์ถ้าเราดูฮะ คือ 2017 มันก็จะพีคแล้วอ่ะแต่ผมแม่งดันหายไปตอน 2016 คือผมก็เลยรู้สึกว่าคือก็เลยมองว่าเพื่อนๆถ้าเจอข่าวอะไรที่ไม่ดีในช่วงนี้ผมคิดว่ามันจะมีคือเวลาที่ราคามันพุ่งขึ้นไปเนาะมันจะมีอะไรที่ไม่ดีมาตบอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็ยังไงแล้วใจเย็น ศึกษาให้ดีนะครับผมถ้าเราไม่มั่นใจอะไรยังไงศึกษาให้แน่นๆแล้วผมคิดว่าเราจะผ่านมันไปได้นะครับผมแต่ก็ในท่านั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะผ่านไปได้ทุกๆเหรียญนะไม่ใช่ว่าเหรียญอะไรก็ไม่รู้มันก็มีโอกาสที่จะหายไปเลยแต่ถ้าเป็นเหรียญใหญ่ๆเนี่ยอย่าง Bitcoin อะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะก็ขอส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวคริปโตทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Alpha Finance Lab กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เก่งอยู่แล้วนะครับผมที่เป็นคนไทยด้วยนะก็ล่าสุดนะครับผมได้ทำการ rebrand นะครับจากทาง Alpha Finance Lab ที่เขาทำในส่วนของตัว DeFi เนาะ ภายใต้ชื่อใหม่นะครับผมก็คือเป็น Alpha Venture DAO นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ปรับที่ มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นแล้วกันเนาะจาก อยู่ในโซนของตัว DeFi ตอนนี้ก็ปรับเป็นในส่วนของตัว Venture เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ทีมที่เก่งแล้วก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้โปรเจกต์ดีๆของคนไทยให้ไปดังระดับโลกกันละกันนะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลเนาะให้ตอนนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าเหรียญ Alpha to the moon อยู่พอสมควรนะครับพุ่งขึ้นมากว่า 47% นะแล้วก็เอาเบต้านะครับผมที่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ incubate กับทาง Alpha พุ่งขึ้นมา 14% นั่นเองนะครับก็ยังไงแล้ว ลองดูแล้วกันนะครับลองศึกษาดูนะอันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะให้เข้าไปลองศึกษากันดูเผื่อจะได้เป็นหนึ่งโอกาส ก็เป็นไปได้นะครับโอเคก็สุดท้ายนะครับผมเห็นเพื่อนๆมา Happy Birthday เนาะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับเมื่อวานนี้วันที่1เป็นวันเกิดผมพอดีเนาะก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจมา Happy Birthday ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับอย่างเช่นเคยนะเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีเนาะ จะสุ่มของรางวัลให้นะครับก็คือคุณเทแดนคุณ DLWLRMA นะครับผมขออภัยผมอ่านไม่ออกนะครับผมลอนดอนนะ แตงครับโอเคขอบคุณมากเลยเนาะที่เข้ามาทักทายกันครับยังไงทักเข้ามาที่ไลน์ Crypto Dog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับโอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ